สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับบ่าวอึ่งเช่นเคยครับ มื้อนี้ได้เมนูหยังติ ก้อยงัวลาบงัวบ้านเรานี่ล่ะครับ คิดอยากครับพี่น้อง คิดอยากแรงแรงมื้อนี้ ก็เลยจัดซั้นตั่วนะครับ จานหนึ่งบ่ได้เฮ็ดเอาดอกครับ ซื้อเขาเจ้ามา สารคามอยู่แล้วครับ ขึ้นชื่อเกี่ยวกับซี้นอยู่แล้วครับพี่น้อง มาบ่เว้าหลายยายห่างครับ ก็สิมีลาบงัวผักอะ ผักนางเลิศ ผักโหระพา กะหล่ำ กระเทียม ลูกโดดนะครับ แล้วก็สิมีน้ำจิ้มพร้อม มา กระติบข้าว โซ้ยเลยพี่น้อง ไอ้ลืม นี่ต้องแก้คาวก่อนจักหน่อยนะครับ ร้อน โอ้ พี่น้องร้อนแรง สุดยอดอีหลีมื้อนี้ ร้อนบักคัก ดับคาวก่อนพี่น้อง อืม อ่า ชุ่มคอว่าซั้น เพิ่นว่าเดะ ถ้าว่าดอกหวา เปิดขึ้นเลยทีนี้ ไอ้ยะ คน กล่องข้าวน้อยน้อยบ่แม่นนั่นเดะครับ ยัดแน่นเอี๊ยดเลย ลองชิมเบิ่งก่อน บ่เว้าหลายยายห่างครับ หิวข้าว กินแล้วแลงเลยเด้อครับพี่น้อง มา อื้อหือ ไปซื้อร้านพ้อคือเก่าครับ ร้านทองเขียงเนื้อ อร่อยมาก เบิ่งเพิ่นให้ผักโลด ผักหลายคัก สุดยอดอีหลีครับ เฮ็ดกินก็ได้ครับ เฮ็ดกินเองก็ได้ มือสั่น อื้อหือ บ่ต้องพูดถึง โดนโดนกินเที่ยพี่น้อง แซ่บ แซ่บขนาด นี่ครับ มีฮอดตับสามสิบกีบ อิหยังคะแทนา โอ้ หลาย อืม เบิดเท่านั้นพี่น้อง ปลานางเลิศ <coughs> คุยคำใหญ่ คำตาสวด <laughs> นี่ครับ สุดยอด อื้อหือ ดูข้าวเหนียว บักแตงก็มี นี่ล่ะพี่น้องให้รางวัลเจ้าของ ต่อไปก็เฮ็ดหยังกินอีกบุ สิได้หยังกินอีกบุ สู้สู้กันไปล่ะครับ สิ้นเดือนมันสิ้นใจ ฮ่าฮ่า คำโตเลยพี่น้อง อื้อหือ จะโบนแซ่บบ่ต้องจิ้มแจ่วก็ได้พี่น้อง ขมพอดี เดี๋ยวลองจ้ำแจ่วแซ่บ อื้อหือ แซ่บมาก คำโตๆครับ อื้อ อื้อหือ โอ้เผ็ดอะ สุดยอด ก็ขอประทานโทษนะครับ ผู้ใดบ่กินดิบนะครับพี่น้อง อันนี้ของแซ่บมาก อื้อหือ ลาบวัวสารคาม ก้อยขมพี่น้อง ขึ้นชื่อก็ ท้องเคียงเนื้อนะครับ แซ่บ พอลาวอะให้ผักหลายหลาย แซ่บขนาด แซ่บอีหลี แซ่บกะด้อกะเดี้ย มาพี่น้อง ผู้ใดกินเป็นก็น้ำลายไหลนำกันล่ะครับ ผู้ใดบ่กินบ่เป็นก็ประทานโทษเด้อครับ อืม อ้า กินได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว กินหลายบ่ได้ อากาศมันร้อน แต่มันก็แซ่บ แซ่บบ่แซ่บครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ น้องใหม่ในวงการครับผม เพิ่งผ่านสตรีมผ่านเรียวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับผม สำหรับช่องพ่อของน้องเบสครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอตัวไปก่อนครับผม เดี๋ยว อ่า สิไปกรอกน้ำพริกปลาย่างต่อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ